เรื่องเล่าของคนเหมืองสี่คนกับการเจอบิ๊กฟุตเมื่อร้อยปีก่อนจนถูกเล่าขานถึงทุกวันนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ที่เทือกเขาเซนต์เฮเลน รัฐวอชิงตันดีซี เฟดเบคและเพื่อนคนงานเหมืองอีกสามคน ไม่คาดคิดว่าพวกเขากำลังจะพบกับสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล พวกเขาทำงานในเหมืองที่หุบเขาเอฟแคนยอนมา หก ปี อาศัยในกระท่อมกลางป่าลึก โดยมักพบรอยเท้าประหลาดขนาดใหญ่ และได้ยินเสียงหวีดร้องแปลกๆ ในยามค่ำคืนเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เฟดและแฮงค์ออกไปต้มน้ำหลังมื้อดึก ทันใดนั้นแฮงค์ก็ตะโกนพร้อมชี้ปืนไปที่ฝั่งตรงข้ามของลำธาร ที่นั่นสิ่งมีชีวิตประหลาดสูงเจ็ดฟุต ร่างกายปกคลุมด้วยขนสีดำผสมน้ำตาล กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ทั้งสองระดมยิงจนมันหนีเข้าป่าไป แต่เรื่องราวสยองยังไม่จบ คืนนั้นเมื่อเวลาเที่ยงคืน เสียงดังนอกกระท่อมปลุกทุกคนตื่น พวกเขาแอบมองผ่านรูผนัง พบสิ่งมีชีวิตสยองถึงสามตัว กำลังพยายามทำลายกระท่อม พวกมันพยายามดันกำแพงและขว้างหินเข้ามา เฟดเล่า หนึ่งในนั้นถึงกับยื่นมือเข้ามาในกระท่อม พวกเขาต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด จนรุ่งเช้าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจากไป พวกเขาจึงหนีกลับเมือง เรื่องราวของพวกเขาแพร่สะพัดไปทั่วประเทศ นักวิทยาศาสตร์พากันไปสำรวจแต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆ จนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อแพนตสันกิมลินฟรีน ปรากฏทำให้ทั่วโลกได้เห็นบิ๊กฟุตเป็นครั้งแรก แม้ภายหลังมีทฤษฎีว่าคลิปดังกล่าวเป็นการหลอกลวง แต่เรื่องราวของคนเหมืองทั้งสี่ยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้